สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาดูว่ารถ KiHa 183 ของเราที่จะนำขบวน มาเป็นรถท่องเที่ยวของเรานะครับ จะมา test run เพื่อ ทดสอบดูว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ จะเข้ามาที่สถานีจุกเสม็ด จะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เอ่อถ้าเข้าไม่ได้ เดี๋ยวค่อยวางแผนกัน แต่ถ้าเข้าได้ก็วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ที่เข้าจุกเสม็ดใครจะมาถ่ายรูปวันอาทิตย์เท่านั้นนะจ๊ะวันเสาร์คีฮะไม่ได้เข้าจุกเสม็ดนะ จอดแค่ภูตาหลวงนะครับ ก่อนที่คีฮะจะมาถึงนะครับ ก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม นะครับ เข้ามาถึงก่อนแล้วก็จะเข้ามาส่งผู้โดยสารในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ มานุ่นแล้วจ้า เมื่อส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับหัวรถจักรก็วิ่งไปทำสับเปลี่ยนนะครับ เพื่อเตรียมทำเป็นขบวน สองแปดสี่ นะครับ จากจุกเสม็ดกลับกรุงเทพ แต่วันนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะทุกทีเนี่ยเวลาเขาต่อขบวนแล้วจะอยู่นิ่งๆนะครับ แต่วันนี้จะไม่อยู่นิ่งนะ เดี๋ยววันนี้ขบวน สองแปดสี่ จะหลบไปก่อนนะครับ เพราะว่า อีกสักครู่หนึ่งจะมีรถพิเศษคีฮะนะครับ test run เข้ามาทดสอบชานที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ สองแปดสี่ ก็จะออกไปจอดรอที่ สถานีอู่ตะเภาแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่ ตอนใกล้ๆออกเดินทางนะครับ ตรงนี้คือตรงที่เราเป็นห่วงอะว่ารถจะเข้ามาแล้วมันจะอ้วนไปไหมอะ อันนี้คือเพจบชสนะที่ ทำชั้นสูง นะครับ แล้วก็ สองแปดสี่ ก็จะถอยไปจอดรอที่รางหลีกนะครับ เพื่อหลีกทางให้รถคีฮะนะครับ เข้ามา test run ซึ่งวันนี้รถ test run มา หก คันนะครับ ออกจากมักกะสันมาละนะวันนี้ สองแปดสี่ ก็จะไปจอดหลบอยู่ที่รางหลีกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยทำขบวนเข้ามาเทียบในชานหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมมาแล้วนะครับ วันนี้มาหกคันนะครับ น้องหนึ่งกับน้องสองพ่วงรวมกันมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องคีฮะจะเข้ามาชานชาลาเราได้ไหม ชุดหน้าจะเป็นน้องสองนะครับ สองคัน สามคัน แล้วก็ชุดหลังจะเป็นน้องหนึ่งอีกสามคันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะติดไม่ติดนะ ลุ้นกัน ถ้าน้องติดก็จบนะครับ ไม่ต้องเข้าแล้วก็พี่อาร์ตก็ลงมาดูแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอ้เฉียดฉิวอันนิดเดียว นิดเดียว อยากมาดูว่าเข้าได้ไม่ได้
ไอ้นี่อะไรโดนมาแค่เช็คบันไดเนี่ย เฮ้ยพ้นถึงแล้ว สบาย
สบายมากครับน้องเข้าได้จบ
ได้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 
เอากุ้งเผาไปด้วยนะเอากุ้งเผาไปด้วย
นะ
เอากุ้งเผาไก่ย่างไปด้วย ก็เข้าได้นะครับค่อยๆไหลเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ หกเลย สี่ยังไม่เต็มเลยอย่ามาหกนะ
พอมันสามสาม ใหม่ ดัง
ดังแล้วนะ พี่หนุ่ยของชุดสองอ่ะไอ้ เจ บี แอล ไปกี่ตังค์ซื้อเลยเดี๋ยวผมใส่ให้ เอาจริง ของไม่ต้องใช้ไง เอาไล่หารกัน มาแล้วนะครับ KiHa เรียบร้อยนะครับเข้าจอดเทียบเรียบร้อย เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับน้อง KiHa หนึ่งแปดสามของเรา ก็เข้ามาที่จุกเสม็ดได้นะครับ ตอนนี้ KiHa ก็อยู่ที่จุกเสม็ดแล้ว อันนี้คือขบวนสองแปดสี่นะครับเดี๋ยวพอ KiHa ออกไปแล้วก็จะ ทำขบวนออก มาดูทดสอบ KiHa นะครับว่าเข้าจุกเสม็ดได้ไหมขณะนี้น้อง KiHa ยาวหกคันนะครับจอดที่จุกเสม็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำขบวนกัน ด้วยความที่ผมอยากรู้อะผมก็เลยลองมาดู แล้วก็สิ่งที่ต้องวัดคือบันได บันไดไม่ต้องวางเพลทครับเข้าได้เลย ตอนนี้ผมก้าวขึ้นให้ดูฟึบสบายมาก สามารถขึ้นลงได้นะครับปกติ เดี๋ยวมาดูระยะห่างแก๊ปนะครับก็ประมาณสัก เอ่อ สี่เซน เข้าได้นะครับนะตอนขึ้นจุกเสม็ดอ่ะต้องคอยดูนะนี่ดูเท้าผมนะลงเรื่องเท้าเลยนะ แต่ถ้าเป็นขาตั้งอ่ะ ก็เกือบพอดีอันนี้คือด้านหน้าหัวชานแต่ว่าตรงกลางชานไม่ค่อยมีปัญหา เรียบร้อยนะครับ test run น้องผ่านได้นะครับสบายๆ แล้วก็วันนี้เขา test เครื่องเสียงหกตู้เรียบร้อยผมก็ขึ้นไป test เรียบร้อยว่าเครื่องเสียงหกตู้ใช้ได้หมดนะครับ แล้ววันเสาร์เจอกันครับ เดี๋ยวรถจะไปมาบตาพุดต่อนะครับ ก็ตอนนี้รถก็กลับไปมาบตาพุดนะครับเหลืออีกหนึ่ง test ซึ่งเป็นทริปถัดไปของเรานะโอกาสจะมีระยองมาบตาพุด ยังตามมาถ่ายทันนะ <laughs> น้องไปนู่นละ พี่กองซิ่งไปนู่นแล้วครับ คิฮะ หนึ่งแปดสามนะครับวิ่ง ทางประธานนะฮะสะพานตาหลวงยาวๆเลยจ้ะ มีของแถมนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าขบวนสองแปดสามเนี่ยเขาเข้าไปแค่สี่คันมาเรามาดูขบวนสองแปดสี่กลับออกมา ที่สถานีบ้านพลูตาหลวงบ้างนะครับพอรถชุดนี้ก็ต้องมารับกับรถพ่วงที่เหลือซึ่งวันนี้ยาวเหยียดเลยเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเฉลยนะครับว่าทำไมวันนี้รถพ่วงเนี่ยถึงพ่วงยาวๆทุกทีจะมาแค่หกคันวันนี้มาสิบคันเลยทีเดียวครับ ให้ดูว่าวันนั้นเนี่ยจะตัดรถประมาณนี้นะ ถอยไปนู่นเลย แล้วสองคันตัดท้ายก็คือไปตัดตรงนู้นอ่ะที่ถอยไปอ่ะ บันได และนี่คือเหตุผลครับวันนี้ทำไม สองแปดสาม ถึงยาวๆ เพราะว่าวันนี้มีคณะสามเณรน้อยนะครับ จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็เลยมีรถสำรองพ่วงมาสามคันด้านหน้า ไปครับวันนี้
ไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในก่อน เพื่อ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 
<laughs> และก่อนจากกันไปครับพี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงกด Super Thanks ให้กำลังใจพี่หมีได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบาย